โอ้ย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 
บอสบอสบอส
เอ่อกระเป๋าหนึ่งสามสองเจ็ดพี่
คืออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมีอะไร
จุดสิบเป้าจุดสิบ
โอ้ยจุดสิบโอ้ย
ว่าไงว่าไงคิมไปรับพี่
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จุดสิบ
ขอโทษ
จุดสิบพี่จุดสิบ
ตี
คือจุดสิบพี่
ฮะจุดสิบบอทำไมวงแดงไม่ขึ้นมาอ่ะตีเลยก็ตีมาดิมา
อ่ะฮัลโหล
เฮ้ยน้าตีทำไมอ่ะ
มันมันมันคือจุดสิบพี่ชาย
จุดสิบที่อะไร
มันไม่ใช่จุดสิบ
มันไม่ใช่จุดสิบนะมันไม่มีวงแดงนะ
พี่นี่เดี๋ยวให้คนที่ขายคลิปเงินให้ดูไหมพี่ชาย
พี่จุดสิบพี่จุดสิบ
นี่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 พี่ชายลองดูคนนี้ก่อนนะ
ไหนไหนไหน
จุดสิบกรัมเลยจุดสิบกรัมเลย
ใช่จุดสิบ
ถ้าจุดสิบล่ำมันเลยล่ำเลยปะล่ะ
ล่ำเลยจะ airdrop เลยอีกเวน
เออ
ไม่มันจุดสิบจริงเหรอ
วงแดงมันไม่ขึ้นนะเว้ยไอ้เหี้ย
เหี้ย map มัน bug เหรอเนี่ย
ไม่ไม่พี่ชายลองให้ใครมาเช็คดูไหมจะ
คนคนสิบคนมองไม่เห็นเลยเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่พี่ชายลองลองให้
เฮ้ย airdrop มาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวค่อยนี่
บ้านบ้านฟิก
ไหนไหนพี่พี่อยู่ไหนพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกูอยากให้
เออร้านเกมไหน
หนึ่งสามสองเจ็ดหนึ่งสามสองเจ็ด
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บแป๊บมันจุดสิบจริงเหรอวะไอ้เหี้ยกูกูเห็นไม่ใช่วงแดงกูเลยลงลงเฉยๆไอ้เหี้ยไม่ตีกูเฉยเลย
ใครมี overlay กดย้อนดิไม่จุดสิบ
ไม่ไม่ใช่นะมันไม่มันไม่ใช่จุดสิบนะกูบอกก่อนนะ
ไม่ใช่จุดสิบ
กูกดไปแล้วกูกดไปแล้วกูกดไปแล้ว
เออกดย้อนดิไม่ได้เปิด
พ่อมึงไงเหี้ยตัว เอ็น พี ซี
กดย้อน
เรียกของเรียกของฟรีเรียกของฟรี
กูมีหลักฐานกูมีหลักฐานครบเลยตอนนี้
จะตีแก๊งนี้กูไม่ชอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทรกูโทรกูโทรหาพี่เกนเลย
เอ้ยมันไม่ใช่จุดสิบถูกป่ะเมื่อกี้เช็คเงินใน
มันไม่ใช่
หนึ่งมาตีฟิกสองมันโกหกนะอันเนี้ย
กูมีหลักฐานครบทุกอย่าง
ไม่ไม่ไม่เราเราดูตามหลักฐานเราเว้ยเราไม่ต้องดูหลักฐานมาหรอก
กูเปิดแผนที่มาเมื่อกี้กูมีหลักฐาน
โทรหา
อ๋อคือไอ้ฟิกไอ้ฟิกมันแค่จะลงไปถามเหรอ
เออแค่จะลงไปดูเฉย
พี่ชาย
เออแต่ฟิกโดนตีมันตีไอ้ฟิกก่อน
ฟิกสองมันโกหกเรานับว่าเป็นจุดสิบ
มันไม่ใช่จุดสิบเว้ยเมื่อกี้เนี้ย
ใช่โดนยังไงโดนโอเค
ลงไปเช็คไอ้ไอ้นี่เฉยดูว่า airdrop จะขึ้นไหมอ่ะแล้วมันก็ตีอ่ะไอ้ตรงหน้า
เพราะว่าตอนแรกอ่ะตอนที่ผมขับมา
อันเวลอันเวลพี่อันเวล
คือไอ้ตรงนั้นอ่ะมันยังไม่มีตัว เอ็น พี ซี ขึ้นมาใช่ไหมแต่พอ เอ็น พี ซี ขึ้นอ่ะผมก็นั่งเปิด map ดูอยู่นะมันมันไม่ไม่ใช่จุดสิบนะ
เออกูเปิดกูกูเปิดมาวงแดงก็ไม่ไม่เห็นมีกูเลยลง
มันไม่มีวงแดงไงแม่งมึนอะไรของมัน
กูกูกูไม่เห็นเห็นป่ะ
สองหนักกว่านะอันดับสองหนักกว่าตีฟิกนะที่มันโกหกว่าเป็นจุดสิบอ่ะ
ที่เรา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 บอกว่าหุ้ยหุ้ยหุ้ยมาทำอะไรกันอ่ะเราเรายังงงกันอยู่เลยว่ามาทำที่อะไร
แม่กูถาม
จะคุยคุยอะไรกันคุยไปเลยนะขออนุญาตนอนนะวันนี้ไป
ไม่กูถามจริงไอ้สายตาเราเนี่ยสิบคนเนี่ยเห็นเป็นสายตา
ไม่ถ้าเราจอดอยู่จุดมันขึ้นมันก็ยังเป็นจุดสิบอยู่ดีนะเว้ยมันไม่มีมันไม่มีบั๊กนะเว้ยกูเล่นมาเป็นปีแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยวันนี้สองตี้มาตรงนี้
สุดนะพี่สุดนะพี่
เฮ้ยเราแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะหายนะแป๊บนึงนะ
ทุเรศ
โห
ไม่แล้วมันเราจะต้องเป็นตี้
เหมือนเราเตอร์เน็ตมีแต่ปัญหา
เราเราจะได้ก่อนไหม
เราตี้ไม่เราตี้ท้ายอยู่แล้วพี่
เราตีท้ายอยู่แล้ว
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าเราเหลือเก้าอ่ะเขาจะ
เราก็แยกไปยืน
ก็แยกไปยืนแล้วก็แยกไปยืนก่อนเลยโอเคไหมเออแยกไปยืนก่อนเลยไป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 
เนียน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 
ไม่ไม่
ไปยืนในพุ่มไปพี่คิวพี่คิวไปยืนในพุ่มไป
เฮ้ยอันนี้อันนี้กูเอารูปตอนไอฟิกโดนตีลงทวิตได้ปะ
ต้องหลอกยืนอยู่ตรงนี้แหละยืนแน่นๆไว้แน่นๆไว้
ไม่รอรอรอตอนคุยกันก็ได้
อันนี้คือคือตัดสินแล้วเรามาแก๊งแรกแต่นี้เรามาหลบทางให้เขาตีกันจบ
ใช่ใช่
ใช่ไม่เขาเขารู้กันทั้งคู่อยู่แล้วพี่ว่าเรา
ใช่
มา
มันมีแก๊งเดียวแหละที่ไม่รู้อ่ะ
ไม่แก๊งเมื่อกี้มันแก๊งเฮียอะไรวะ
อันเวล
อันเวล
ปีศาจแลนขาวอะไรไอสัตว์รู้จักไหม
ศาสตร์บอมเบอร์แมส
เฮ้ยพี่หลบมุม
แต่แก๊งนี้มันผมเคยไปปั่นมันอยู่นะไปปั่นกับเพื่อนไปกวนตีนมันเล่นมัน
เถียงใช่ปะ
ใจดีจัด
เชี่ย
โกหกด้วยนะอันนี้มันโกหกนะ
มันมึนเว้ยมันบอกว่าจุดสิบมันบอกว่าจะดูไหมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเงินแดงมาให้ดูมันบอกอย่างเงี้ย
มันพูดอย่างงี้เหรอ
เออมันบอกว่าจะมันบอกว่าจุดสิบครับพี่จะดูเงินแดงที่ขายออกไหม
กูบอกนะไอ้ตรงเมื่อกี้มันมีอยู่แค่สี่คนเรามีเป็นสิบคนไอ้เหี้ยถ้ารู้ว่าจุดสิบกูแทงปล้นละ
มันไม่ขึ้นมันไม่ใช่ขึ้นวงแดง
มันไม่ขึ้นวงแดงไงกูเลยไม่เล่น
เล่แล้วด้วย
แล้วฟังนะแล้วเรามาจอดตรงนี้ประจำมันจะมี เอ พี ซี ตัวธรรมดายืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว
เออถ้าเอาง่ายนะถ้าถ้ามันเป็นจุดสิบนะกูแทงปล้นไปแล้วเมื่อกี้กูบอกเลย
ไม่ตอนแรกมันไม่มี เอ็น พี ซี พี่ถ้ามันว่าจุดสิบมันขึ้นอ่ะคือ เอ็น พี ซี มันก็จะขึ้นนั่นแหละแต่แค่ว่ามันก็จะขึ้นมาพร้อมวงเลยอ่ะมันมันไม่ใช่แบบ
ใช่แต่หมายถึง
ตัว เอ็น พี ซี ขึ้นก่อนแล้ววงมันจะมาทีหลัง
แต่ว่า เอ็น พี ซี ธรรมดามันยืนอยู่ตรงนั้นประจำอยู่แล้วที่เราจอดมันเป็นจุดธรรมดา
ถ้ากูรู้ว่ามันว่าว่ามันเป็นจุดสิบกูก็ไม่ลงหรอกไอ้เหี้ยถ้าถ้าลงกูก็แทงแล้วล่ะแทงปล้นอ่ะ
ไม่
หมื่นเว้ย
แต่ในแต่ในที่กูเห็นมันเป็นจุดปกตินะไม่มี
ปกติ
เออกูเห็นจุดปกติ
ถ้ากูลงตามถ้ากูวิ่งตามฟิกไปกูจะซัดมันแล้วกูกาดไอ้นี่เลยแหละกูเห็นช็อตพี่โลหานพูด
แม่งตีกูเฉยเลยไอ้เหี้ยกูงงจัดเลย
กูเอามึงมันตีมึงไม่สนกูก็ตีมันไม่สน
กูกูบอกเลยว่าเมื่อกี้ถ้าถ้าถ้าแบบว่ากูแบบไอ้นี่นะกูแบบแม่งแทงสวนอะไรเหี้ยปล้นปล้นเงินแดงด้วยเหี้ย
ตีครับจะตีครับมึงก็อะไรมึงเอาสุดเลยตี
หนึ่งสองศูนย์
ที่เรามีอันนี้อยู่ไงมี
เราเราเรามีหลักฐานหรือว่า
มาตีเรามีดาไฮ เอฟ สิบสอง อยู่เนี่ย
เออ
เออดาไฮมัน เอฟ สิบสอง ทุกทุกไอ้นี่อ่ะ
โอเวอร์เลย เอฟ สิบสอง มีทุกงานตัวนี้
ฟิกฟิก
ฮะเลขหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์
มีหลักฐานตอนที่แคปที่มันเปิดเป็นแมปปะล่ะ
ที่มีหมด
มีมี
ที่เป็นโอเวอร์เลยเลยเป็นคลิป
กูเป็นคนโดนตีนะกูมีอยู่แล้วแหละกูตีอยู่ด้วย
สวยไอ้แกนเถียงด้วยโกหกด้วยกูบอกเลยสวย
เชี่ยบับเบิ้มแมน
คือเหลือใครวะเหลือ
เดี๋ยวกูลงทวิตแม่งเลยตอนนี้มันตีฟิกอะ
ตีตัวตัวโยกเลยอ่ะแก๊งมันเทียอะไรเทียซิล
พี่ก้าว
แม่งตีไส้ฟิกกูขึ้นรถกลับไม่ทันเลยสัตว์เมื่อกี้
ไอ้ กูเกือบขึ้นรถไม่ได้เอาไงนะแต่เมื่อกี้กูหันหัวไปกูตายแล้วเมื่อกี้
เอาแล้วว่าเอาแล้วว่าเอาแล้วว่า
ดีนะไม่ตีช็อตแบบไม้ง้างแล้วขี้ฟิก
เออ
พี่คิวจะมาทันไหมเนี่ย
ไล่ลักชนะหรือโอเวอร์ชนะ
เอางี้
ว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ตีตีบีโบสอะไอตีที่เราแพ้เมื่อตอนเย็นนะ
ใช่ใช่ตีนี้เลย
เราเราต้องแก้หน่อยเว้ย
แต่วันนี้มันมีกูแล้วไง
อเล็กแล้วอเล็กแล้วแล้วอเล็กจะออกแก๊งมาเลย
ฮะ
ไม่ไม่
สิ้นเดือนปีสามสิบน่าจะสามสิบ
ดูผู้หญิงกับมีดยังออก
เดือนเดือนนี้มันมีกี่วันนะ
ป้าย
มี
จะหมดแล้วเนี่ยจะหมดเดือนแล้วเนี่ยหมดเดือนมันอังคาร
น่าจะสามสิบแล้วพี่
อีกห้าวัน
แล้วแล้วแล้วจะไปทำอะไร
ไปเข้า
อะไรนะ
คิดถึงเล็กจัดเลย
ไปเข้า เอ็ม ดี เหรอ
ใครพูดไปเข้า เอ็ม ดี
ใครพูดเดี๋ยวขอกระทืบนะใครพูด
พี่ชอนหรือเปล่าเมื่อกี้ได้เสียงพี่ชอนอะ
เฮ้ยเลยรักตีหมด
มันถ่ายรูปไปแล้วพี่
เลยรักตีหมดเลยนะ
เอ็ม ดีไปแล้ว
หมดละ
เฮ้ยเลยรักตีหมดเลยนะ
จะแวะมาอยู่เผื่อแบบว่าเอ็ดดีมเฮดขัดตัวตอรี่ไง
เฮ้ยมึงนับคนเขาดิมึงนับคนเขาดิ
ไม่มาหรอกสตอรี่อ่ะเขาเคยมีใครโกปะนะ
โกอยู่
ไว้ก่อน
โอ้เลยรักเก่งที่สุดเลยอ่ะ
ความลับวงในอ่ะ
ไอ้ตะคิวมายังนะตะคิวอ่ะ
ตาคิวนี่เอาให้ตลอดเลยมีผลงานให้เห็นตลอด
ไอ้เหี้ยเขาเล่นเขาเล่นจนเสร็จแล้วนะเฮ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยอะโหลพี่โลฮัน
สวย
สวยเฮ้ยอะโหลไอ้เก้าไอ้เก้าโหล ไอ้เก้า
คัมมิ่งอะคัมมิ่งอะคัมมิ่งอะคัม
เออไอ้เก้าแดงสวยมาแล้ว
ไอ้ฟิกให้กูเล่นอะไร
สนับก็ได้เพื่อนมึงมึง
กูเล่นสนับไม่ตอนตามไอ้ไอ้ดอกรู้ที่แล้วกูเล่นสนับแม่งกูโดนไม้กับมีดมาเอากูอ่ะไอ้เหี้ย
เอาว่าเอาง่ายนะ
ไม่ได้สวน
ไอ้ไอ้มึงก็หนีดิมึงก็ไปเล่นกับเพื่อนดิ
คุยกับอันเวลกูขอเป็นปีศาจ
มึงมึงมึงมีหน้าที่มึงมีหน้าที่มึงฟังกูนะมึงมีหน้าที่แค่ไอ้
เขาเขาหยิบยาเสร็จเขามารวมกันแล้วเขาก็โดดมาเล่น
ไม่ไม่ไม่
ประเดี๋ยวลงไปรอเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปบอกอีกทีผมว่าผมว่าให้เขามาพูดอีกทีดีกว่าเดี๋ยวงง
เออก็เดี๋ยวเขามายืนรวมอ่ะแล้วเขาก็โดดก็นั้นแหละ
ก็น่ะเขาไปเอายาแต่ถ้าเขากระโดดก็นั่นแหละเล่นเลย
ใครชนะ
เอ้ตรงนี้เราชอบจัดเลยนะ
พี่ครับ พี่ครับฝากเอา เอ อี ดี ให้พี่คนหัวชมพูหน่อยครับ
ตัวตัวผมเต็มครับ เอาข้างในหน่อย
ยังไม่ยังไม่จบเลยยังไม่ได้เลยฮัลโหล พี่พี่บอส
สี่สองเก้าตันหนึ่งพี่
ว่า
ไงฟิก
พี่ถ้าพี่เซตอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ไปบอกผมอีกทีได้ปะ
โอเคได้ได้
พี่ไปบอกผมอีกทีเดี๋ยวแบบงงโอเค